สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องวนิสาสไตล์มีแนวแซ่บๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เรามายำหมูยอใส่น้ำพริกเผากันนะคะ หมูยอของเราวันนี้เนี่ยเป็นหมูยอแบบแผ่นแบบนี้นะคะ เป็นแผ่นหนาๆ เราก็เลยจะมาทำเป็นแผ่นเล็ก แล้วก็ เอ่อ ซอยให้เป็นเส้นยาวๆค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆก็มีน้ำพริกเผา มีแคบหมู เอ่อ มีพริกขี้หนูซอย หอมแดง มะนาว แล้วก็ เอ่อ มะเขือเทศนะคะ ก็ยังมีผักชีอีกด้วยค่ะ เราได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ค่ะ วัตถุดิบของเราก็เรียบร้อยพร้อมยำแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือยำกันเลยค่ะ วิธีการทำไม่ยากค่ะ ของเราเนี่ยเราจะเริ่มจาก เอ่อ น้ำกระเทียมดองก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ต้องระวังนิดนึง แต่ละบ้าน เอ่อ แต่ละยี่ห้อความเค็มต่างกันนะคะ อัตราส่วนก็ต้องกะเอาค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปตามความชอบนะคะ แต่ลักษณะของยำ อ่า น้ำพริกเผาเนี่ยจะไม่เปรี้ยวนำค่ะ เสร็จแล้วเราจะ อ่า ใส่น้ำพริกเผายี่ห้อที่เราชอบลงไปเลยค่ะ ของเราอันนี้ก็เป็นยี่ห้อแถวๆบ้านนั่นแหละค่ะ กินกันมา อ่า หลายปีแล้วก็ถูกใจ ผสมกันให้ดีเลยนะคะ แล้วก็ชิมดูค่ะ ขอตัดน้ำตาลนิดนึงเนาะ จะได้กลมกล่อมมากขึ้น ชิมกันเรียบร้อยพอใจแล้วล่ะค่ะ รสชาตินี้ เค็มนิดหวานหน่อยแล้วก็เปรี้ยวตามมาเบาๆค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอาผักลงก่อนนะคะ ของเราก็จะมี เอ่อ พริกขี้หนูซอย แล้วก็ เอ่อ มะเขือเทศ หอมแดง หอมแขก หอมใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว อ่า หมูยอที่เราหั่นเป็นเส้นๆเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปลวกเขาสักหน่อยค่ะ จะได้ไม่ท้องเสียเนาะ ลวกแป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาใส่ใน อ่า ชามยำของเราเลยค่ะ ใส่ลงไปร้อนๆแบบนี้เลย จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ พอเอาผักเอา อ่า หมูยอลงไปแล้วเนี่ย น้ำยำของเราตั้งแต่แรกก็อาจจะเจือจางลงไปบ้าง เราก็ลองชิมดูนะคะ ขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่ม อ่า แคบหมูลงไปค่ะ ใส่ลงไปเยอะๆตามชอบเลยค่ะ แล้วแต่สะดวก เสร็จแล้วก็จะใส่ อ่า ผักชีนะคะ ผักชีบ้านเราเรียกผักชีฝอย ที่อื่นอาจจะเรียกผักชีฝรั่งหรืออะไรแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเพิ่มความหอม แล้วก็ทำให้สีสันสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะกินกับข้าวเหนียว ข้าวสวย หรือว่าไม่เน้นข้าว ก็กินกับผักไปแบบนี้เลยค่ะ ทุกอย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันเลยค่ะ ในจานของเราก็มีผักรองอยู่แล้วนะคะ มีผักดิบผักสดอะไรก็เอามากินเคียงได้หมดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ยำหมูยอน้ำพริกเผาของเราน่ากินมากๆค่ะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุข คิดอะไรก็ให้สมความปรารถนานะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ